สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างตั้มกกอกนะคะ
เอาคอยกันหลบไปยังทำมายุนหลัง
เอา
เฮ็ดไปทั่ว
เอาไปผสมให้เราเหรอกระเดือนเดี๋ยวกินอยู่แล้วครับเอาพร้อมเดียว
โอ้ปนกันรอบเดียวเลยแต่ทางนอกพี่
ยายหนูก็กินแบบนี้แหละ
แตก
กินกับข้าวเหนียว
เอาเบอร์เสื้อบอกว่าคอยได้แก้วหนาวหน่อย
เอาลุงไม่ใช่ต้มสดำนะลุง
ลุงลุงอีกแล้วลุง
น้ำพริกนุ่มน้ำพริกนุ่ม
เอาเขาใส่
ยังยังแคบหมู
เอาเขายังว่าใส่ลุง
อร่อยอย่าบอกใครเชียวอย่าบอกใคร
บอกให้เชียว
ก็กินได้เนาะกล่องหลายขนาดนี้
บอกใครเชียว
เด้
ส่วนไอ้นายก็บอกว่าไม่อยากจะพูด
อย่าบอกใครเชียว
อย่าบอกใครทำตามเชียว
พี่น้องเมืองกล้อง
เชื่อ
แจ็คแจ็คตูน
เลยคุณลุงเด้อ
เพิ่นฝึกไว้ครับ
ผมย่างคุณลุงไงหลังผมเป็นห่วง
ฝึกไว้เนาะ
มีลูกใหม่ครับ
ขอพื้นฝืนไหม
ของหวาน
เอาข้าวเหนียวลงนะแม่คุณลุง
อย่าบอกใครเชียว
อันไหนบอกไม่อยากจะเชื่อ
ดูป้าแตนบอก
ตาเหลือกออก
ป้ามองนะ
มากินที่หลังกินที่หลังเนาะ
เดี๋ยวกินอิ่มหลายเพื่อว่าถ่ายกินกล้วยมักลิ้นใหม่ตะแรง
ข้าวลูกกัน
ถ้าอยู่นิ่งๆเฉยๆยูทูบเบอร์มันจะไม่มีคอนเทนต์
ข้าวอย่างไรให้โลกจำ
หมดตัวนั้นก็เท่านี้เด้อ YouTube เด้อล็อกใครล็อกมันเด้อรับผิดชอบเด้อ
ลอกคนเหรอ
จ้ะเทเลยเนาะ
อืม
อะไรลุง
ตามนั้น
ตามนั้น
อันนี้ข้าวเหนียวบ่โอ้ลุง
เดี๋ยวไปบ้านนอก
อืม
ให้เขาหนึ่งเมื่อแล้วว่าบ้านนอก
ว่าเครื่องตัดหญ้าเป็นตะยานแต่ว่า
กินแต่ดองใส่กันเนาะ
มาเบิ่งรถ
ให้มันน้อง
ครับผม
มันก็ตัดกล้วยหอมนี่เบิด
พอดีแตกหน่อตัวคุณลุง
คือดองดีได้เครื่องตัดหญ้ามันว่อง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 นี่น่ะ
ของไผ่นั่น
โอ้บัดนี้เงียบก็เงียบพร้อมเดียวแล้วเนาะยังจักรจันทร์ไล่ๆนะ
กินยังไงให้โลกจ
อืม
ผมไม่มาจัด
ลุงเอาอีกว่า
พอแล้ว
ต้นบชี่นะ
ำเอาขาไปอีกหนึ่งชิ้น
เอาท้องไว้รอ
อืมขาหนึ่งชิ้น
อืมคลุกเข้าไปบริการกิน
น้องผู้ใด
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตัดหญ้าแบบนี้โอ้ยสงสัยสิต้นกล้วยว่าเหลือ
มาคนละหมองกับต้นกล้วยเอามาหมองนี้
ตัดไม้
ต้องแล้วเป็นหันนะบอสดิจอดเลยไปเติมแม่ไปล่องแม่เจ้าอะไรฮะ
ลงก็เป็นเลยแล้วเพิ่นว่า
แม่ก็ให้คนเมื่อเจ้าเลยแม่
ต้องไปซื้อรุ่น
ยานได้ขับ
ไอ้ผมร้องนะครับเจ้าว่าได้ไหมอ่าเป็นรถไฟดิจังบ่ว่าแบบนี้
เออ
ดันเอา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 จนว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำกว่ากระได
ความแข็งแรงของมันว่ามันอึดสำไหนแห้งสำไหนถ้าว่าใส่ได้ก็กันไปเอาเลยนะ
จ้าจ้าจ้า
ไม่ใช่อันนี้บ่ฮู้จักแก้ไหม
มาหลอกมาโน่โน่รถหลอกมาเพลงรถกระบะเปิดป่ะ
หน่อไม้ก็แตกหน่อ
ไทยมากินได้ข่าวลูกเก็บเราได้นี่กินเลยลูกลูกกี้นี่ของฟ้องอยู่นี่
ไปกินกล้วยกันพี่น้อง
กล้วยเยอะเลย
กล้วยบวชชีในตำนาน
บอกใครเชียวบัตร
อย่าบอกใครเชียว ในโพมักบอกคำใดก็
ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อว่ะ
น้ำพริกน้ำพริกอะไรเนี่ยสามสามน้ำพริกเลยนะอยู่นี่นะ
ช่างตั้มพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ช่างตั้ม
พี่เถื่อยตามไปพี่น้องเอ้ย
อืม
มากินข้าวของสวนยาง
มาเปิดบ่
ตัวนั้นน่ะบอก
กุญแจน่ะมันนู้ห้องเอา
อืมเพราะไงอันนั้นน่ะเท่าแล้ว
นี่เด้อคนนี้ล่ะ
น้องแล้วอันนี้
แล้วก็มีคูตาสามสิบหกแรงอ่ะคือปั้นหน้า
เอาไปเมื่อนั้นเราบอกเราอยู่หัน
ไปรับจ้างเขาแล้วของเจ้าของวนก็มาของเจ้าของหญ้าทั้งเบิดแล้ววะ
แม่นนั่นแล้วรถไถรับจ้างเนาะ
เออยกล่องมันคือกัน ตอนปลูกมันน่ะนะพวกนั้นเอิ้นมุนี้มาเอิ้นไปไทยไปยกล่องให้เขาแล้วกลับมาคนเจ้าของบ่ทันได้แล้วแล้วที่หลังเขาอีกอืมฝนลุงเฮ็ดหญ้าได้ป่ะนี่ฝนลุงแห้ง
ของเจ้าของฮก
กล้วยบวชชีใส่น้ำพริกสามอย่างเลย
ใส่ข้าวเหนียวพร้อม
โอ้ยกินโผกินโผอะไร
เสือต้มไก่พร้อมเสือมา
เขาว่าไม่ไงไม่ไงไม่ไงกันบอกว่ากินของหวานของข้าวปนกันมันจะเป็นเป็ดเลยเฮ้ยอย่าสิกินดูหลายเออไม่ไงสู้กันบอก
เป็นจังไดเขาว่ากินปนกันหลายอันนะเป็น
ป้า
เนื้อคู่อยู่วัดป่า
จริงยาข้าว
ดูตาลุงก่อน
เขาบอกว่ากินปนกันเป็นธรรมยุทธ์เด้
เป็นสายธรรมยุทธ์
เป็น พระวัดป่าเด้ป่าได้มาว่าเป็น
เด้ ป่ากระได
บอกคู่กันเนาะ
พระป่าฉันรวม
นี่ไปเจอมาแล้ว ที่ธาตุพนม
อ่ะไปแล้วน่ะ ไปแล้วน่ะกันบอกว่า
ผู้ใด
นั่นแล้วผู้ใดน่ะไปครับน่ะ
ผู้ใดครับ มันได้พอมาต่อย
ไอมอนบอก ไอมอนครับบอก นะครับเลย เขาว่าอยู่พอมาต่อยพื้นนั่งอยู่มีผมรถไปที่เพื่อนได้
นี่นี่ช่วยนี่ตักมันหน่อย
อร่อย
รับรอง
ให้ใส่กะทิกล่องใหญ่เลย
ต้มไก่ใส่กะทิที่ไหน
อ่ะต้มไก่บอกโอ้นึกว่าจะตักของว่างตัวนี้ อ่า
สังอูด้วยกันสังอูกลับอย่างไรกัน
กลับกลับไปแล้ว มาคนละคัน
อ๋อ
ครับรถแดงจับ
ปวดบดซี่ใส่ปลานะครับเนาะ
กะทิ กะทิตัดกับปลาร้า
ถ้ายังหน่อยถ้าระบบใส่เป็น
สวัสดีค่ะ
โอ้สุดยอด
โอ้ไปยืน
ลงบุกเป็นตัว
ก็รีบไม่ลองอ่ะ
ตาแดด
กุชีใส่ปลา
เออไม่เอา
ลองข้าวนอกเลย กินแบบข่อยเนี่ยโอ้ได้
ไทยบ้านนอก
อย่าบอกใครเชียวจ้า
คือสั่นดูดูเดี๋ยวสิ มีโทรศัพท์
ได้บัง
มีโทรศัพท์
ของป้าแตน
ครับผม